สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจกโค้ดอั่งเปานะคะ ซึ่งแอปที่แจกโค้ดอั่งเปาในวันนี้ได้มาจากแอปนี้นะคะ XWorld XWorld ตัวนี้นุชอัปเดตค่อนข้างบ่อย รีวิวก็ค่อนข้างบ่อย ในคลิปล่าสุดก็เพิ่งสอนการแลกของรางวัลไป วันนี้ไม่สอนการถอนเงินให้ดูนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคลิปล่าสุดก็เพิ่งถอนให้ดูไป แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะแจกโค้ดอั่งเปาให้ละกัน ใครที่ยังไม่มี XWorld นะคะ และอยากได้โค้ดอั่งเปาฟรี หรืออยากหาเงินฟรีจากแอปนี้ก็ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ XWorld ตัวนี้เล่นได้เฉพาะ Android แล้วก็อารมณ์การเล่นของแอปเหมือน TapCoin แต่ว่าลูกเล่นของเขาค่อนข้างเยอะกว่า แล้วก็การถอนเงินของแอป ถ้าเป็น TapCoin ถอนเข้า True Money Wallet แต่ว่าอันเนี้ยการถอนเงินของเขาถอนเข้าธนาคาร แต่ว่ามันหลายคนไม่มีธนาคารอ่ะ คือนุชก็พูดตลอดนะคะว่าการหาเงินออนไลน์อ่ะมันไม่จำเป็นที่จะต้องหาเข้า wallet อย่างเดียว มันมีอย่างอื่นให้เราหาเข้าด้วย ถ้าเราจ้องแต่จะหาเข้า wallet อย่างเดียว มันก็ถือว่าเป็นการตัดโอกาสอย่างอื่นไปด้วย ก็แนะนำให้มีบัญชีธนาคารติดตัวไว้ก็ไม่เสียหายนะคะ ส่วนหน้าตาของ XWorld จะเป็นแบบนี้ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าลูกเล่นของเขาเหมือน TapCoin แต่ว่าลูกเล่นของเขาแอปของเขาขออภัยแอปของเขาเหมือน TapCoin แต่ว่าลูกเล่นของแอปจะเยอะกว่า มันจะมีการผสมตัวตรงนี้ แล้วก็มันจะมีการสะสมเหรียญ BUILD ซึ่งเหรียญ BUILD ตัวเนี้ยเราเก็บไว้เยอะๆ แล้วเราก็ค่อยเอาไปขายไปแลกเปลี่ยนเป็น USDT แล้วก็ค่อยกดถอนเงิน ใครที่ยังไม่เข้าใจว่ามันถอนยังไง มันแลกเปลี่ยนยังไง มันขายยังไง ย้อนไปดูในคลิปก่อนหน้านู้นได้นะคะ เพราะว่านุชสอนการขายไปอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันยากเกินไปไหม ไม่ยาก ไม่ยากเลยจริงๆสำหรับตัวนี้ พยายามเปิดใจนิดนึง พยายามทำความเข้าใจในตัวแอปมากมากนิดนึง เราจะเข้าใจในระบบของแอปมากขึ้นนะคะ ส่วนการแจกโค้ดอั่งเปาของ XWorld ในวันนี้จะอยู่ตรงนี้ การรับตรงนี้เหมือนกัน เมนู 3 ขีดมุมบนด้านซ้ายใครที่สมัครแอปนี้นะ ถ้ามันขึ้นตรงนี้ให้เขียนกรอกคำเชิญ รหัสคำเชิญ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ด้านข้าง แล้วก็จะเขียนไว้ที่ใต้คลิปด้วย ให้เรากดเข้าไปแล้วก็ใส่รหัสคำเชิญเอานะ เนี่ยตรงเนี้ย กรอกรหัสคำเชิญแล้วก็กดยืนยันตรงนี้ ส่วนโค้ดอั่งเปาจะอยู่ตรงนี้ ด้านล่างที่เขียนว่าโค้ดอั่งเปา โค้ดอั่งเปาของ X World นะคะนุชเอามาแจกในเดือนที่แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิด ก็ดีใจกับคนที่ได้ด้วยค่ะ ในการรับโค้ดก็คือตรงนี้ ที่เขาเขียนว่ากรุณากรอกโค้ดอั่งเปา โค้ดอั่งเปาของ X World ที่เอามาแจกในวันนี้นะคะ ก็คือคำนี้นะ พิมพ์ตามได้เลยนะ 6 8 R R 2 T V 7 6 8 R R 2 T V 7 เสร็จแล้วกดที่แลกโค้ดอั่งเปาทันที เนี่ยค่ะ เขาจะคือ อุ๊ย อายา <laughs> เมื่อกี้โค้ดอั่งเปาไปแล้ว มือ เผลอไปโดน นี่ประวัติ เมื่อกี้62เนี่ยค่ะ อันนี้ได้จริง ซึ่งโค้ดอั่งเปาขออภัย เอาใหม่สิ ซึ่งเหรียญที่จะได้แต่ละคนจะไม่เท่ากัน บางคนก็ได้เหรียญเยอะกว่านุช บางคนก็ได้เหรียญน้อยกว่านุช ก็อันนี้มันอยู่ที่ระบบเขาสุ่มให้นะคะ นุชไม่รู้หรอกว่าแต่ละคนจะได้เท่าไหร่ มันบอกไม่ได้ ส่วนใครที่อยากจะแนะนำเพื่อน เมนูรูปตรงนี้ เราก็สามารถมากดคัดลอกลิงก์ของเราตรงนี้ แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้สำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อน ส่วนถามว่าแอปนี้ไม่แนะนำเพื่อนถอนได้ไหม ไม่แนะนำเพื่อนก็ถอนได้ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องขยันเล่นเกมนิดนึง แต่ว่าถ้าเราตั้งใจจริงนะนุชเชื่อว่าถ้าเราตั้งใจจริง มันไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเราไปได้นะคะ ก็ลองเล่นดูสำหรับ X World ตัวนี้สำหรับคนที่ยังไม่มี แต่ถ้าเราไม่ชอบเล่นเกมแบบนี้ เรารู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับเราก็รอเว็บอื่นหรือแอปอื่นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะพยายามหามาลงให้เรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับการแจกโค้ดอั่งเปาของ X World ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ